แนะนำการใช้งานเทอมินอลอินเวอร์เตอร์ Veichi รุ่น Ac10 อินเวอร์เตอร์ Ac10 จะมีบอร์ด control ควบคุมอินเวอร์เตอร์โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ 1. แรงดันไฟของเทอมินอลจะมีช่อง 10 โวลต์ โดยมีแรงดันกระแสตรง 10 โวลต์ และกระแสสูงสุด 50 มิลลิแอมป์ช่อง 24 โวลต์ จะมีแรงดันกระแสตรง 24 โวลต์ และกระแสสูงสุด 100 มิลลิแอมป์ 2. Analog Input จะมีช่อง AI สามารถรับแรงดันกระแสตรงสูงสุด 24 โวลต์ และกระแสสูงสุด 50 มิลลิแอมป์ 3. Digital Input จะมีช่อง X1 X2 X3 และ X4 โดย Digital Input จะสามารถทำงานเป็น High Level ตั้งแต่ 10 ถึง 30 โวลต์ จะทำงานเป็น Low Level ตั้งแต่ 0 ถึง 5 โวลต์ และ X4 เป็นสัญญาณพัลส์สูงสุด 100 กิโลเฮิรตซ์ 4. Analog Output จะเป็นช่อง AO สามารถรับแรงดันกระแสตรงได้ 0 ถึง 10 โวลต์ และกระแส 0 ถึง 20 มิลลิแอมป์ 5. Digital Output จะเป็นช่อง Y ซึ่งสามารถรับแรงดันกระแสตรงได้ 0 ถึง 30 โวลต์ และกระแส 0 ถึง 50 มิลลิแอมป์ 6. รีเลย์ รีเลย์หน้าสัมผัสแบบเปิดจะเป็นช่อง TA และรีเลย์หน้าสัมผัสแบบปิดจะเป็นช่อง TB ส่วนหน้า contact ของรีเลย์จะเป็น TC โดยหน้า contact ของรีเลย์สามารถรับแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับสูงสุด 240 โวลต์ กระแสสูงสุด 3 แอมป์ และแรงดันกระแสตรงสูงสุด 30 โวลต์ กระแสสูงสุด 5 แอมป์ 7. การสื่อสารผ่าน RS485 จะเป็นช่อง A บวก และ B ลบ Transfer Switch Function จะอยู่ส่วนนี้ของอินเวอร์เตอร์ โดย Transfer Switch Function จะมีสวิตช์เปิดปิดทั้งหมด 4 ตัว สวิตช์ 1 ถ้าเลือกแบบเปิดจะเป็นการเปิดใช้งาน AO Output 0 ถึง 10 โวลต์ ถ้าเลือกแบบปิดจะเป็นการปิดใช้งาน AO แรงดัน Output สวิตช์ 2 ถ้าเลือกแบบเปิด จะเป็นการเปิดใช้งาน AO Output 0 ถึง 20 มิลลิแอมป์หรือ 4 20 มิลลิแอมป์ถ้าเลือกแบบปิดจะเป็นการปิดใช้งาน AO กระแส Output สวิตช์ 3 ถ้าเลือกแบบเปิดจะเป็นการเชื่อมต่อ RS 485 ถ้าเลือกแบบปิดจะเป็นการตัดการเชื่อมต่อ RS 485 สวิตช์ 4 ถ้าเลือกแบบเปิด AI Input จะเป็น 0 ถึง 20 มิลลิแอมป์หรือ 4 ถึง 20 มิลลิแอมป์ถ้าเลือกแบบปิด AI Input จะเป็น 0 ถึง 10 โวลต์